ปกติ ยังเขาไม่เจอกรรมและกรรมวิบาก เขาใช้คำสอน
สิ่งที่ไม่เกี่ยวก็ไม่ไม่ไปเรื่อยๆแล้วมันจะล้างย้อนหลังล้างไปก่อนเลย
Thứ mà không liên quan với không hay không không liên tục, nó sẽ rửa quay ngược trở lại, nó sẽ rửa.
เหมือนกับเรามีหนี้อย่างเนี้ย
Giống như là chúng ta có nợ,
เราไม่ ต้องรอให้เจ้าหนี้มาทวงเรา ส่งไปใช้ก่อน
nhưng mà chúng ta ấy cứ chờ chủ nợ nó đến để mà nó đòi.
เลย ก่อนจะถึง กำหนดที่มันจะมาทวงก็ส่งไปก่อน ได้
Chúng ta hãy gửi đến trước,
จะได้ไม่รำคาญ
như thế thì nó không phiền toái.
ตัดออกไหม ไม่ต้องรอให้แบบ วิบากมาเยือน
Không cần phải chờ cho nó sinh nghiệp chướng lên rồi mới niệm rửa.
ให้หมายถึงตัดกา
Và hãy nghĩ là tất cả,
ไม่ใช่มองแต่เรื่องส่วนตัวเรื่อง กรรมวิบากส่วนตัว
không phải chỉ nhìn mỗi chuyện
ตัดกาทุกอย่าง
cá nhân, đừng có chỉ nhìn vào mỗi chuyện nghiệp chướng của cá nhân,
นึกขึ้น มาแต่ละประโยคก็คือหมายถึงทุกอย่าง
mà nghĩ là tất cả.
มันจะได้คลายช่วยทุกอย่างไปด้วยไม่ใช่
Mỗi một lần nghĩ đến câu ấy, thì nghĩa là tất cả nó như thế thì nó sẽ rửa,
คลายช่วยแค่ตัวเอง เขาเรียกว่ามหากรุณา
nó sẽ giải tỏa giúp cả bản thân và
โปรด นั้นแต่ละประโยค ที่ให้ไปมันเป็นประโยคแห่งมหา
giúp mọi thứ.
กรุณาใช่โปรด
Vì thế tất cả mọi câu mà ta cho này là câu của đại từ bi,
สังสารวัฏ ไม่ใช่โปรดแค่ตัว เอง
sử dụng để tế độ luân hồi chứ không phải là tế độ mỗi cho bản thân.
ดังนั้นคำว่าตัดกาลูกก็ต้อง นึกถึง เรื่อยๆหน่อยตัด
Vì thế cái từ tất cả thì con cần phải nghĩ đến liên tục cái từ tất cả, và rồi nó sẽ thoát ra theo thế.
กาทุกอย่าง แล้ว มันก็จะออกไปตามนั้นแหละ มันจะไปคลายช่วย หลุด ช่วยกันไปตามนั้น
Nó sẽ đi giải tỏa giúp, giải thoát giúp đi theo thế.
ที่ให้ไปมันไม่ใช่ แค่เป็นประโยชน์
Những gì cho này nó không phải là có mỗi sự lợi ích
ความหลุดพ้นใน ประโยคนั้นเองแต่มันเป็น ประโยชน์แห่งมหากรุณา
ở trong cái câu đấy, mà là câu của đại từ bi
สำหรับ โปรดสังสารวัฏ
cho
สำหรับโปรด สังสารวัฏ
đối với tế độ luân hồi.
แต่นั้นลูกอย่าลืมคำว่าตักกะตักกะดีๆ
Vì thế con
ทุกอย่าง
đừng quên cái câu tất cả,
นึกถึงเรื่อยๆนะครับทุก อย่างดำริ
nghĩ đến liên tục vào
เรื่อยๆนะดำริเรื่อยๆ
tác ý liên tục,
ไอ้ทุกอย่างเนี่ยดำริเรื่อยๆ ทุกอย่างทุกอย่างทุก
tất cả, tất cả, tất cả, tác ý lên luôn,
อย่าง มันก็จะออกไปตาม นั้น
và rồi nó sẽ thoát ra như thế.
เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวละ
Nó không phải là chuyện cá nhân nữa,
มันเป็นการล้างพร้อมกันทั้งส่วน ตัวส่วนรวม
nó là cái sự rửa đồng thời cả phần cá nhân, cả phần chung. Khi lúc trai mới phăng phò mẹ
ก็
เขาเกิดมา
เราก็เคยดื้อองค์พุทธมหาบารมีมาก่อนเคยดื้อครูบา อาจารย์มาก่อน
Con ấy cũng đã từng ương bướng với chư Phật, các bậc thầy,
บอกแล้วไม่ค่อยฟังมาก่อน
đã từng nói nhưng cũng không nghe,
บอกอย่างหนึ่งก็ไปทำอย่าง หนึ่ง
nói một đằng nhưng đi làm một nẻo.
โอ้โหสีโอ้โหสีโอ้โหสีกรรมในอดีตของเรา เอง
Nghiệp trong quá khứ của chính con.
ในเวลามีลูกมีเต้า มาเขาก็
Vì thế khi mà có con có cháu đến
ต้องเป็นแบบนั้นกับ เรา
thì nó sẽ là như thế với chúng ta.
มันกรรมของเราเอง
Nó chính là nghiệp của chúng ta.
อย่าไปมองตรงนั้น
Đừng có nhìn vào chuyện đấy. เขาบอกว่าเขาต้องทำอย่างไรทำให้ไม่กรรม
ก็สิ่งที่ไม่เกี่ยวก็ไม่ไปด้วยกันอย่า ไปมองตรงนั้น
Thứ mà không liên quan với không hay không không cùng với nhau, đừng đi nhìn vào cái chỗ đó.
นั่นแหละสรุปล้างไป เลยสรุป
Kết luận rửa đi luôn, kết luận rửa đi luôn tất cả.
ล้างไปเลยทุกอย่าง อย่าไปมองตรงนั้น
Đừng đi nhìn vào chỗ đó.
เรื่องตรงนั้นเป็นเรื่องเล็กน้อย
Cái chuyện ở chỗ đó nó là chuyện của chuyện nhỏ xíu.
จุดเล็กๆ ของสังสารวัฏ เรื่อง ลูกเรื่องเต้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ จุดเล็กๆของ
Chuyện con chuyện cháu nó là cái chuyện nhỏ bé của luân hồi, đừng có nhìn vào chỗ đấy, hãy tất cả liên tục vào.
สังสารวัฏอย่าไปมอง แค่ตรงนั้นนี่ ตัดกา เรื่อยๆ หน่อย ดำริคำว่าตัดกา เรื่อยๆทุกอย่าง
Tác ý cái từ tất cả liên tục vào.
ก็เปิดออกเลยเปิด ออก
Và rồi hãy mở ra luôn,
ตามที่ดำรินะ
mở theo cái tác ý này.
อย่าไปแค่จุดเล็กๆน้อยๆส่วนตัวแบบนั้นแบบนี้
Đừng đi giới hạn ở các cái điểm nhỏ nhỏ nhặt nhặt riêng.
ไม่งั้น เดี๋ยวสิ่งที่ให้ไปมันจะเสียของ
Nếu không những cái thứ mà ta cho này nó sẽ phí của.
ที่ให้ไปเนี่ยให้ไป ให้กับสังสารวัฏ
Những cái thứ ta cho này là cho đi để cho tới luân hồi, đi để kết luận cho luân hồi.
ไปสรุปให้สังสารวัฏ ไม่ใช่ให้ไปเอาด้วย
Không phải cho để lấy.
ล้างนอกล้างในไป ด้วยกันจบนอก
Rửa ngoài rửa trong đều, kết thúc trong kết thúc ngoài đều.
จบในไปด้วยกัน
คำถามว่าคือเขาบอกว่ามีหลายคนบอกว่าปฏิบัติต้องมีปุกหมายและปฏิบัติคือเพื่ออะไร
มันเป็นความคิดความปรุงแต่งของคนรุ่นหลังมันจะเอา
Nó là suy nghĩ
มัน
của các cái thế hệ sau này, nó định lấy.
ใช้ตัวจะเอาแบบโลกโลกมาใช้กับนิพพานไง
Nó lấy theo kiểu thế gian, nó sử dụng với niết bàn.
มันก็ ไม่เคยรู้ว่าตัวจะเอาของมันเนี่ยเป็นตัว เหตุของทุกข์
Và nó chưa từng biết rằng là cái lấy của nó
มันมาใช้เอากับนิพพานไม่ได้
để sử dụng với niết bàn không được.
มันเป็นการปรุงแต่งคำสอนคนรุ่นหลังซึ่งมัน เต็มโลกไปหมด
Nó là cái thêu dệt của cái thế hệ sau này.
ตอนนี้ หลวงพ่อก็ พยายามล้างมัน
Vì thế mà Luồng Phong cố gắng để đi rửa những cái này.
แล้วมันก็มีผู้ที่จบตามนั้น มันเต็มไม่หมดสังสารวัฏ
Và rồi có những cái người kết thúc theo như thế rất là
นี่สอนให้ทำเอาเจริญเอาปฏิบัติ เอา
toàn dạy cho là thực hành lấy, tu tập lấy, làm lấy.
ท่านก็ บอกแล้วมันไม่ใช่สิ่งยึดติดแล้วคุณจะไป ทำเอาได้ยังไง
Đức Phật đã nói rồi, nó không phải là thứ dính mắc, và tại sao lại đi dạy nhau lấy?
ท่านอุตส่าห์ตรัสรู้ ให้ตรงๆว่ามันไม่ใช่สิ่ง
Đức Phật đã giác ngộ cho thẳng rồi, nó không phải là thứ dính mắc vô thường, khổ, vô ngã.
ยึดติดอนิจจัง ทุกขังอนัตตา แล้วไปเจริญ เอาได้ยังไง
Nhưng mà lại cứ đi phát triển lấy.
เห็นไหมมันแย้งกันไหม
Thấy không?
แล้วมันเอานิสัยตัวเอาทางโลกมาเอาทางธรรมไอ้ตัว เดิมอ่ะนิสัยทุกตัว
Nó lấy cái thói quen ấy,
เดิมอ่ะ
nó lấy cái thói quen ấy, cái thói quen để đi lấy thế gian rồi lấy thói quen để đi lấy pháp.
มันก็มาเอาทาง ธรรม เอา นิพพาน มันก็ยังไม่พ้นทุกข์ก็เพราะมันติดตัวเอา
Vì thế mà không giải thoát khổ bởi vì đi dính cái lấy.
นิพพานเป็นเรื่องของการปลงการวางอย่างเดียวการ ปล่อย
Niết bàn ấy nó chỉ là
ปล่อยก็ปล่อย ตัวเองปล่อย
sự buông, sự đặt mà thôi.
เองปลงก็ปลง ตัวปลงเอง
Buông thì buông chính cái buông, đặt thì đặt chính cái đặt, không dính thì không dính chính cái không dính, như thế thì thẳng tới niết bàn.
วางก็วางตัววาง เองไม่ยึดก็ไม่ยึดตัวไม่ยึด เองนั่นแหละ ให้ตรงกับนิพพาน ต รงๆนี่สอนกันอ้อมไปเรื่อยเลย ทำให้คนลำบาก
Nhưng mà cứ dạy họ đi vòng suốt và làm cho khó khăn,
ทำให้สรรพสัตว์ลำบากทำให้คน
làm cho chúng sinh khó khăn, làm cho mọi người khó khăn.
ลำบาก มากด้วยวิถีมากด้วยวิธี การ
Nhiều bằng phương pháp, nhiều bằng cái hành vi,
มากด้วยการปฏิบัติ การ
nhiều bằng cái sự thực hành tu tập,
ลำบากไปหมด เลย
khó khăn hết cả.
มีแต่ตัณหา ปฏิบัติ มีแต่
Có mỗi tham ái chỉ có mỗi tham lam thực hành, chỉ có mỗi sự tham muốn trong sự thực hành,
โลภะใน ตัวปฏิบัติมีแต่ ความอยากในตัว ปฏิบัติ มีแต่อุปทานในตัว ปฏิบัติ
chỉ có mỗi ảo tưởng dính mắc trong thực hành.
มันเลย ไม่มีใครพ้นทุกข์เพราะ ตัวปฏิบัติมีแต่
Vì thế mà không có một ai thoát khổ bởi vì cái thực hành.
ทุกข์กับทุกข์เพราะตัวปฏิบัติ ถ้ามันสอนถูกจริงๆป่านนี้มันก็ละหันกันเต็มไปหมดแล้ว
Nếu mà dạy đúng thực sự thì cả cái cánh rừng này, cả cái khu vực này đã giải thoát giác ngộ hết.
โลกได้เป็นที่พึ่งแล้ว
Cả cái thế gian này đã thành cái nơi nương tựa được rồi.
สังคมได้ที่ พึ่งแล้ว อันนี้หา ไม่มีเลยยังมีแต่ตัวใคร
Cả cái xã hội này
ตัวมันอยู่นั่น
nhưng mà tìm không có, mà cứ chỉ có mỗi là ai người đó lấy ai lấy người đó, ảo tưởng ai ảo tưởng người đó như vậy.
เอาใครเอามันอยู่ นั่น หลง ใครหลงมันอยู่นั่น ก็มันสอนกันเพี้ยนมัน สอนกันผิดมัน
Bởi vì dạy nhau không thẳng tới, cốt tủy cắt thẳng.
สอนกันไม่ตรงตัว เนื้อหาตัด ตรงๆ นี่แหละมันพาเสีย
Đấy.
วันนี้ก็ยังนั่งคุยกับพระ
Hôm nay ta ngồi nói chuyện với một cái nhà sư ở một cái ngôi chùa ở Việt Nam.
อยู่ วัดหนึ่ง ของ เวียดนามนึงเนี่ย คุยกันสรุปเรื่องนี้แหละ
Nói chuyện với nhau để kết luận về cái câu chuyện này.
มัน แต่ละที่แต่ละ แห่งประเทศ
Mỗi một nơi, mỗi một chốn, đất nước nào cũng giống như chỉ có mỗi cái lấy.
ไหนก็เหมือนกัน หมดมันมีแต่ตัวจะเอา ซึ่งมันไม่รู้ ว่าท่านก็
Mà không biết ra rằng là
บอกแล้วมันไม่ใช่ สิ่งยึดติดอนิจจัง
ta đã nói rồi, nó không phải là thứ dính mắc vô thường,
ทุกขังอนัตตามัน ไม่ใช่สิ่งยึด
khổ vô ngã, nó không phải là thứ dính mắc,
ติดมันไม่ใช่สิ่งยึดติด
nó không phải là thứ dính mắc,
แล้วมันจะไป ปฏิบัติ เอา
nhưng mà lại đi thực hành lấy.
เรียนก็เรียนเอารู้ ก็รู้เอา
Học thì cũng học lấy, biết thì cũng biết lấy, thực hành cũng thực hành lấy, thiền định thì cũng thực thiền định lấy, thiền vipassana cũng thiền vipassana lấy.
ปฏิบัติก็ปฏิบัติเอากรรมฐานก็ กรรมฐานเอา วิปัสสนาก็วิปัสสนา เอา มันเลยเพี้ยนไปหมด เลยมันเลย
Vì thế mà lệch lạc hết cả, vì thế mà không có một ai giải thoát cả.
ไม่มี ใครหลุดพ้นจริง ก็ต้องเวียนว่ายอยู่ในพรหมโลก เทวโลก
Rồi cứ phải sinh tử trong cái thế giới Phạm Thiên, thế giới chư thiên, thế giới con người và các
มนุษย โลก ใน ภพภูมิทั้งหลาย จริงๆแล้วถ้าตรงต่อนิพพานเนี่ยแค่เริ่มมันก็เลยแล้ว
Thực tế để thẳng tới Niết Bàn chỉ cần bắt đầu thôi một cái đã đi quá.
ทุกอย่างมันต้องจากไม่ตัวไม่เองเลย ไม่ใช่การค่อยเริ่ม
Tất cả cần phải từ không chính cái không, nó không phải là sự cố bắt đầu cố kết thúc.
ค่อยจบ ทุกอย่างต้องจากไม่ตัวไม่
Tất cả từ không chính cái không,
เอง สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่
thứ mà không liên quan với không không.
ไม่ใช่การค่อยเริ่มค่อยจบ
Không phải là sự cố bắt đầu cố kết thúc.
นั่นแหละจบใน ตัวจบเอง
Như thế thì kết thúc trong chính cái kết thúc luôn, kết thúc chính cái kết thúc ngay trong hiện tại.
เลยจบตัวจบเองใน ปัจจุบันนี้เลย นี่อะไรไปสอน ซะจนมากมาย
Nhưng mà đây lại cứ dạy nhau quá nhiều này nọ kia, thế thì trở thành cái giá trị phổ biến,
นี่น่าโน่นจน กลายเป็นค่า นิยมสำนักใคร สำนักมัน มันไม่ใช่เลย
trở thành cái sở thích của ai, sở thích của người đó, đầy khắp cả, tất cả mọi đất nước đều giống nhau.
เต็มไปหมดทุก ประเทศ มันเหมือนกันหมด หลวงพ่อก็ตามล้างตามเช็ดอยู่นี่แหละ
Phò cứ phải đi theo để rửa, đi theo để chùi, lau chùi. เขาบอกว่าที่สิ่งที่องค์พุทธสอนที่เขาเขียนในทิปิฎกะเรื่องของสมาธิเรื่องของวิปัสสนา
ถ้าไม่ได้เขียนนะ
ต้อง Đức Phật không biết.
ไอ้พวกหาที่ไหนเขียนก็ไม่รู้
Nhóm quái đản nào viết thì ta không biết.
อรหันต์ก็ไม่ได้เขียน
A-la-hán không biết.
ไอ้พวกหาที่ไหนเขียนก็ไม่รู้
Cái nhóm quái nào viết
มีพวกหา
không biết. Chỉ có mỗi cái nhóm quái nào
ปรุงแต่งตำรับตำราขึ้นมา บูรณาการขึ้นมาใหม่ๆต้องอย่าง
cứ thêu
นั้นต้องนี้
dệt lên, tạo dựng lên kinh điển xong rồi
คิดแทน ท่านแทน ท่าน
nghĩ hộ Đức Phật,
คิดแทนท่านพูดแทนท่าน
nghĩ hộ Đức Phật, nói hộ Đức Phật.
ตัวเอง ไม่อยู่ในเหตุการณ์แล้วมันจะไปรู้เหรออะไรเป็นไง
Bản thân mình thì không ở trong cái tình huống đấy thì làm sao mà biết.
อรหันต์ก็ไม่เขียนด้วย
A-la-hán không biết.
อรหันต์จะมาเขียนทำไม
A-la-hán đi viết làm
แค่จำแล้วก็พูดให้ฟัง
chỉ có mỗi nhớ và rồi nói cho nghe,
ก็แค่นั้น
mỗi thế thôi.
อันนี้เขาเรียกว่าแบบไม่เกรงใจตัวเกรงใจ
Như thế này gọi là không ngại chính cái không ngại.
ไม่เกรงใจแม้กระทั่งตัวเกรงใจ
Không ngại ngay cả chính cái không ngại.
มันจึงจะสมุจเฉท ช่วยสังสารวัฏดี
Thế thì có thể tuyệt đối giúp luân hồi tốt được.
มีได้พวกหาเขียนอยู่ได้
Chỉ có mỗi cái nhóm quái thì cứ viết kinh điển lên, thêu dệt lên.
ตำ ราปรุง แต่ง อย่างนั้น พระอรหันต์ไม่เกี่ยวของพวกนี้ เลย
A-la-hán không liên quan gì đến cái chỗ này.
อาหารไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอง
A-la-hán không liên quan, chính cái không liên quan.
แล้วมันก็มาเกี่ยวที่จนนี่น้ำหมึก เอ่ยปากกาเอ่ยกระดาษเอ่ย
Và cứ liên quan cho đến khi
นะค่าโรงพิมพ์เอ่ย
sách ơi, vở ơi,
นี่นั่น เอ่ย
này nọ kia,
แล้วก็ซื้อขายกัน
rồi buôn bán với nhau.
ท่านให้มาฟรีๆมันก็มาทำมา ซื้อมาขาย
Đức Phật cho là miễn phí, nhưng mà giờ này đi buôn bán với nhau, kinh doanh với nhau.
แต่ที่แน่มันไม่เป็นเล่มมันไม่เป็นตำราของจริงอ่ะ
Nhưng ấy, nó không phải là kinh điển,
ไอ้ที่มันเป็นตำรามันเป็นขยะทิฏฐิ
mà khi mà nó trở thành kinh điển, nó trở thành giác tư tưởng, nó gọi là
เขาเรียกว่าตัณหา ทิฏฐิมันปรุงแต่ง ขึ้นโมหะทิฏฐิปรุง แต่งขึ้นอุปโลก
tham ái tư tưởng thêu dệt lên,
เต็มบ้านเต็มเมือง
ảo tưởng tư tưởng thêu dệt lên đầy khắp cả mọi nơi.
ของอรหันต์ นี่พูดแล้วแล้วไปเลย
Nhưng của các bậc A-la-hán là nói xong rồi thì qua đi,
บอกแล้วแล้วไป จำได้พุท ธดำรัสตรัสกล่าวประโยคไหนบอกแล้วก็แล้วไป
nói xong rồi thì qua đi. Ghi nhớ Đức Phật tuyên thuyết cái câu nào thì nói ra xong rồi cứ nói nhau, nói tiếp nối, nói tiếp nối, nói tiếp nối, nhưng mà không có ai viết xuống.
เอามาบอกต่อ บอกต่อบอก ต่อไม่มี การที่จะไปจดบันทึก อะไร รุ่นหลังๆนี่มันจะบันทึกรุ่น ไหนก็ไม่รู้
Nhưng mà cái thế hệ sau này không biết là thế hệ nào
เยอะจัด
viết xuống.
อรหันต์รุ่นแรกไม่ได้จด นะ
A-la-hán đầu tiên ấy,
ใครจำอะไรได้จากที่ไหนบ้างไม่
những ai mà ghi nhớ được,
มีองค์ไหนจำได้ทั้งหมด ไง
ai ghi nhớ được ở cái chỗ nào ấy
ท่านพูด อะไรที่ไหนท่านพูดกับใคร
thì nói ra. Không có một ai có thể là nhớ được hết rồi, bởi vì Đức Phật nói rất là nhiều nơi và nói với rất nhiều các chư A-la-hán.
เพราะ ท่านพูดกันไว้ก็ หลายที่หลาย องค์ ท่านไม่ได้ พูดกับทุกคน นี่แต่ละที่แต่ละที่
Và Đức Phật cũng không phải là nói với tất cả mọi người.
ก็ตรัสรู้ต่างๆ กันไปได้ฟังประโยคนั้นตรัสรู้ได้
Vì thế giác ngộ là
ฟังประโยค นี้ตรัสรู้ก็ ต่างๆ
nghe câu này giác ngộ, nghe giác ngộ,
พื้นที่กันไป ต่างๆบุคคลกันไป
nghe rồi thì giác ngộ theo, mỗi một nơi nó mỗi một khác.
ไม่ใช่คนหนึ่งนี่ก็เอาหมดทุกประโยคมา ตรัสรู้ไม่ใช่
Chứ không phải là một người lấy tất cả mọi câu và giác ngộ không phải.
คนไหน เหมาะกับใช้ประโยคไหนคน ไหนเหมาะใช้กับประโยค
Câu nào ấy thì nên dùng câu nào, câu nào người nào thì nên dùng câu nào.
ไหนมันมีอยู่แค่นั้นตรัสรู้ แล้วก็แล้วไป
Và rồi khi mà giác ngộ xong cái câu đấy thì bỏ qua luôn, chỉ mỗi thế thôi.
มันมีอยู่แค่นั้นเอง แต่ทุกวันนี้มัน ไม่ใช่แบบนั้นมันจะ
Nhưng mà những ngày này không,
เอาหมดทั้งเล่ม
nhưng mà những ngày này
พระ ไตรปิฎกทั้งตู้มันก็จะเอาหมดทั้ง
lấy hết, lấy cả tủ, lấy hết cả tủ,
ตู้เล่มนั้น หนามันจะเอาทั้งเล่มมันจะรู้ให้ หมดมันจะเอาให้หมด
lấy hết cả tủ Tam Tạng Kinh điển, lấy hết cả tập.
มันก็เลยไม่ ตรัสรู้มันก็เลยมี แต่หลงรู้
Vì thế mà không giác ngộ, vì thế mà chỉ có ảo tưởng.
แล้วมันก็มาโฆษณา ความรู้ตัวเองถ่ายทอด
Và rồi đi tuyên truyền, đi quảng cáo cái sự biết của tôi
กันแบบนั้น แบบนี้ ไม่มี ใครพ้นทุกข์เลย
ra là như thế này, là như nọ. Không có một ai giải thoát khổ.
พุทธ บริษัทไม่มีพ้นทุกข์เลย
Tứ chúng đệ tử Phật giáo không có người nào thoát khổ cả, kể cả những người đi tuyên truyền cũng không có một người nào giải thoát khổ, mà chỉ có mỗi là lan truyền khổ sang nhau.
ไอ้ผู้ เผยแพร่เองก็ไม่ ได้พ้นทุกข์เลย มี แต่ระบายทุกข์ตัว เองใส่สรรพสัตว์ นี่พูดตรงนะ
Này ta nói thẳng,
ไม่เกรงใจแม้กระทั่งตัวเกรงใจ
ta không ngại, ngay cả chính cái không ngại.
ไม่งั้นสังสารวัฏมันไม่จบ
Nếu không thì luân hồi nó không kết thúc.
นี่ก็มาฟังแบบสั้นๆเนาะ
Thế cần phải nghe theo kiểu ngắn ngắn,
สั้นหมดสั้น
ngắn hết ngắn.
สิ่งที่มัน ไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเอง
Thứ mà không dính, ngay cả chính cái không dính.
มาฟังสั้นหมดสั้นจะได้ หมดภาระทางปัญญา
Đến để nghe, đến để nghe, ngắn hết ngắn như thế thì hết gánh nặng đường trí tuệ.
เดี๋ยวทำไปทำมาในโยมเนี่ยมันจะบรรลุเร็วกว่าพระนัก บวช
Và rồi cuối cùng ấy, cư sĩ sẽ giải thoát nhanh hơn cả người xuất gia.
นักบวช เรื่องมาก แต่ก็ไม่เหมือนกันหมดทุกองค์
Nhưng cũng không giống nhau các chư vị.
บางองค์ก็ไม่ชอบเรื่องมากก็ตรัสรู้ไวหน่อย
Một số
แต่
chư vị không thích nhiều chuyện thì giác ngộ nhanh hơn chút, nhưng mà chư vị nào thích nhiều chuyện
ถ้าองค์ไหน ชอบเรื่องมากก็ นอกจากตรัสรู้ ช้าแล้วไม่รู้จะตรัสรู้หรือเปล่าเลย
đã không những là không giác ngộ
ตรัสรู้ยาก
thì cũng còn giác ngộ khó,
เรื่อง มาก นิดเดียวก็ยังไม่ใช่เลยติด นิดเดียวคุณก็ไม่หลุด
Một tí thôi cũng không phải, dính một tí thôi thì cũng không giải thoát.
ดังนั้นก็ต้องฟังดีๆ สิ่งที่ไม่ยึดตัวไม่
Vì thế cần phải nghe cho rõ, thứ mà không dính ngay cả chính không dính.
ยึดเอง สิ่งที่มันไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึด เอง
Thứ mà nó không dính ngay cả chính không dính như thế thì nó kết thúc.
มันจบ ไม่ใช่ไปไม่ยึดอะไร
Chứ không phải đi không dính,
ไม่ใช่ไม่ยึดไอ้นี่
chứ không phải là đi không dính cái này.
ไม่ต้องไปไม่ยึดมันไอ้เนี่ย
Không cần phải đi không dính nó đâu.
มันไม่ยึดมึงอยู่แล้วเนี่ย
Nó đã không dính mày rồi.
มันยึดใครแหละ
Nó dính ai?
มันไม่ได้ไปยึดใคร
Nó không đi dính ai.
ดังนั้นใครๆก็ อย่าบอกว่าไม่ยึดมัน
Vì thế ai ai đừng có đi ảo tưởng là không dính nó.
ไอ้ไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง
Không dính chính cái không dính.
ถ้าไปไม่ยึดมันเนี่ย ผิด
Nếu mà đi không dính nó là sai.
ไอ้ไปไม่ยึดมันทำไม
Tại sao lại đi không dính nó?
อะไรไปไม่ยึด
Cái gì đi không dính?
เห็นไหมมันเป็นตัณหาไปคอย
Có thấy không?
ไม่ยึด
Nó là tham ái đi cố không dính.
นั่นแหละเขาเรียกมันยึดตัว ไม่ยึด
Đấy gọi là không dính, cái không dính.
ยึดตัวไปไม่ยึด
Dính cái đi không dính.
อันนั้นลูกก็ต้องถอยกลับ มาไม่ยึดตัว
Thế con cần phải lùi lại mà không dính chính cái không dính.
ไม่ยึดเอง แล้วมันจบตรงคัดเอาตรงนี้เลย
Như thế thì nó sẽ kết thúc ngay cả cái chỗ mà
คัดเอาต้นขั้ว สั้นๆนะลูกนะ
cắt tận gốc rễ.
อย่างนี้ลูกนุสติขึ้น มาเรื่อยๆมันก็
Như thế này con hãy cứ niệm lên liên tục và rồi nó
จ บช่วยสารบัก กันเรื่อยๆตัดการด้วย
kết thúc giúp luân hồi liên tục. Và tất cả cùng
สั้นๆลูก
ngắn gọn thôi.
โชคดีแล้ว
May mắn rồi đấy.
หมายมันแล้ว หมายมันแล้ว ได้ฟังอะไรตรงตรงสักทีเนาะ
Được nghe thẳng một lần.
เมื่อก่อนมีแต่ตรงไป ข้างหน้า
Trước kia chỉ có mỗi thẳng tới phía trước.
ไอ้ที่ตรงไปข้างหน้ามันไม่ตรงมัน คดนะ
Thẳng tới phía trước nó không thẳng mà nó cong.
<laughs> คือตรงต่อตัวตรงเองไง ต
Tức là thẳng tới chính cái thẳng, thẳng tới chính nó chứ không phải thẳng tới phía trước.
รงต่อตัว มันเองไม่ใช่ตรงไปข้างหน้า อย่างไม่ตัวไม่เองนี่ ก็เรียกว่าตรง
Như là không chính cái không, nó gọi là thẳng tới không.
ต่อ ไม่ ตรงต่อไม่ตัวไม่เองมา ตรงต่อไม่ตัวมันเอง
Không, không thẳng tới không.
ไม่ตัวมันเองไม่
Không chính nó,
ตัวไม่เอง
không chính nó, không chính cái không.
มันไม่ได้ไปไหม้ อะไรไง
Chứ không phải là đi không dính.
ถ้ามันไหม้อะไร
Nếu mà đi không cái gì,
เนี่ยมันเรียกว่าตรงไปข้าง หน้า
nó gọi là thẳng tới phía trước.
ไอ้นี่ไม่ตรงนั่น คดยิ่ง
Nó không thẳng, nó vẫn còn cong.
ตรงยิ่งคดแบบนั้น
Càng thẳng càng cong nếu mà kiểu đấy.
ไหม้กับตรงไหม้เองนั่นแหละ
Không thẳng tới không, không chính cái không.
ไหม้ตัว ไหม้เอง ตรงต่อตัวมันเอง
Thẳng tới chính nó.
ตรงต่อการล่างตัวมันเอง
Thẳng tới sự rửa chính nó.
ถ้าละตัวละเองมัน ก็
Nếu mà từ bỏ chính cái từ bỏ.
ตัวละล้างตัวละเอง
Cái rửa, rửa chính cái rửa.
เรียกว่าตรง
Đấy là thẳng.
ไม่ใช่ตรงข้างหน้า
Chứ không phải thẳng tới phía trước.
ถ้าตรงไปข้างหน้าอะไรก็ไปละไอ้นั่นไปละไอ้
Nếu mà thẳng tới phía trước,
นี่ไปละไอ้นู่นอันนั้นก็
đi từ bỏ thứ này, đi từ bỏ thứ kia,
เรียกมันตรงไป
đấy gọi là thẳng đi.
ไอ้อย่างนั้นยังคดอยู่
Như thế vẫn còn cong.
คดในตรง
Cong trong thẳng.
เพราะมันตัณหาไป
Bởi vì tham ái nó đi.
งั้นก็ต้องถอยกลับมา
Vì thế cần phải lùi lại.
ไม่ใช่ไปละอะไร ถอยกลับมาละตัวละ
Không phải đi từ bỏ gì, lùi lại mà từ bỏ chính cái từ bỏ.
เอง เนี่ยเขาเรียกจบตรงๆต่อตัวมัน
Đấy gọi là kết thúc thẳng.
จบตรงๆเลยจบตัวละละจบ
Kết thúc thẳng nghĩa là kết thúc chính cái từ bỏ, kết thúc chính cái từ bỏ.
ในตัวละละจบตัวละ เอง ละยุติตัวละเองละจบ ตัวละเอง
Từ bỏ dừng chính cái từ bỏ.
ก็จากละตัว ละเองแล้วละ
Từ bỏ
จบในตัวละเอง
kết thúc chính cái từ bỏ.
Từ bỏ chính cái từ bỏ nó gọi là từ bỏ kết thúc chính cái từ bỏ, những cái cố đi từ bỏ nó không kết thúc nó.
ถ้าตัวไปคอยละเนี่ย มันไม่จบตัวละ เพราะมันมีตัวไปคอยละ
Nó có cái đi cố từ bỏ.
อันนี้มันถอยกลับมา ละตัวละเอง
Như thế lùi lại mà từ bỏ cái từ bỏ như thế này gọi là
อย่างเนี้ยตัวละมันจะ จบตัวละเอง
từ bỏ kết thúc chính cái từ bỏ.
ตัวละมันจะละตัวละเอง
Từ bỏ, nó từ bỏ chính cái từ bỏ, như thế này thì kết thúc.
ถ้าอย่างนี้จบ มันไม่เป็นตัณหาไปข้าง หน้า
Nó không thành tham ái đi trước,
ไม่เป็นมรรคผลนิพพานไป ข้างหน้า
nó không thành đạo quả niết bàn đi tới phía trước.
มัน นิพพานจบปัจจุบันเลย
Nó niết bàn kết thúc.